สวัสดีครับพบกับเราในช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับ วันนี้มาดูควานใหม่ครับควานใหม่ของน้องทองทิพย์นะครับ ส่งตรงมาจาก สุรินทร์เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ สวัสดีครับควานครับ สวัสดีไหมเนาะ
สวัสดีครับ
นี่ครับควานช้างควานคนใหม่ของน้องทองทิพย์นะครับ
อ้าว
ว่าลูกชายจะไปทหารนะครับ ลูกชายจะไปทหารพ่อต้องมาดูแลแทนครับ ดูแลควบคู่เลยครับทั้งช้างทั้งผู้ใหญ่บ้านครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับจะไปเลี้ยงช้างได้ยังไงนะครับ
อ๋อ
ขี่ช้างไปทำงานนะครับ มันบนีดอก
ถูถูถู
พุ่นคุ
ถู ถูแล้ว
คุคุ
คนสวยถูแล้ว
ข้างหลังสีเศร้าหลังเจ้านะ
ฮะ
ข้างหลังกันสีเศร้าเจ้าอ่ะ <laughs> นี่ครับ จะสั่งกันรู้เรื่องนะครับห่างหายวงการนี้ไป18 ปี
นะฮะ
ผู้ไล่ไปเขาเสาถูฉีดน้ำ
ถูถู
ฉีด สั่งซ้ายไปขวานะครับเนี่ยครับทองทิพย์เนี่ย
นะ
มาดึงดอก
เดินหน้าไป
ถูครับดูครับ
โอ้
ต้องสั่งบอกให้ถูนะครับถ้าไม่สั่งเนี่ยไม่ถูนะครับ
ดูยกขาขึ้น
เยอะ ไอ้เหี้ย
อ้าว
ดูนะครับ ข้าราชการเลี้ยงช้างครับ ถูไปถูมาเผลอๆได้วิ่งจับช้างนะครับถอย
ไป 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 ไป
นี่อาทิตย์ มันมีโซ่อยู่เส้นหนึ่งอะเอาไปเกาะตะขอไว้ไปใช้ดอก แถวนั้นแหละ มันจมดิน นี่ เกาะไว้
เอา
เกาะในตะขอ
ไอ้หมอเกาะมัน
เอ๊ะเกาะเขาน้ำโซ่เลย
เอา เอา
น้องมุกอยากอาบด้วยนะครับ ดูการห้อยคอนะครับเนี่ยครับ <laughs> ไปเฮ้ยชิดไป เบ็ดไปเฮ้ย
เกือบหลุดเกือบหลุด
เกือบหลุดเลยครับ วันนี้ ทิป
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สั่งซ้ายไปขวานะครับวันนี้
อ้าว เย้ ไป ไปไป
จะสั่งรู้เรื่องกันหรือเปล่านะครับวันนี้ นี่น้องมุกก็อยากล้างแล้วครับ พ่อหู
ถอยถอย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นไปยังที่ต้มเต็ม
เย้แล้วก็ขี้ในเปียงเนาะ
นี่ก็นี่กูว่า
อาบน้ำไหมนี่คอนี่ เดี๋ยวพี่น้ำให้ แก้แล้วก็ขี้ได้ไหมเนาะ
จะได้ไปทัดในล่างเลย
นี่แม่คู่นี่แม่อาทิตย์คู่สาดเลย
มาเลย เดี๋ยวไปล่างก่อน เอา
เอา ดูครับ
รับลง
ดูนะครับ ขาเตะมือเนาะแบบลงดูครับขึ้นได้ไหมโอ้โอ้ ถอย ถอยเก็บเลยเก็บบนถอย เก็บบนสูง บนสูง
ลง
ปะ โอ้นะครับสั่งเก็บสายยางได้เกือบครับ โอ้ย
ถอยถอยถอย
ถอย
ทำไมมันก่อนละบอล มาเนี่ย
ดูนะครับ ไม่
เยอะอียังเลย อยู่ในเครื่องฟ้าแต่ว่า
<laughs> ได้เลี้ยงช้างมา20 ปีนะครับ ดู กับลูกสาวคนเล็ก ทองทิพย์
น้ำทำไมไม่ไหลนี่
เขาเปิดสองสายดิ
อ้าว
เอา สำนันละเดี๋ยว กันเด้อ
อ้าวเดี๋ยว
อ่ะต่อกันเลยครับ นั่งดีๆนะครับ กิ้งลุมอุ่มนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ
โชว์หน่อยครับ
อย่าวิ่งนะครับ นี่ครับน้องมุกทองคูณกำลังจะเข้าร่มนะครับ เดี๋ยว หันหน้าพี่ก่อน ถ่ายรูปเลยเนาะ จอด
เอ้เอา
เดี๋ยว โอ้เห็นรอๆนี่แม่ขึ้นนะปกเนาะ
เอา เฮ้ย
ไป นี่ครับ ถ้าขี่ได้แกจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับดีครับ
ลองดูก่อน
ลองดูก่อนครับเพราะว่าลูกชายจะไปทหาร <laughs> ต้องลองก่อนครับ ถ้าลูกชายไปทหารไม่มีคนเลี้ยงครับต้องเอาไปเลี้ยงที่บ้านครับ เพราะแกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ไว้ต้องมีท้องถิ่นด้วย เราได้รับ EIE
นี่ครับช่วงเช้า หญ้าอ่อนๆจากไร่ นะครับ คุณทรัพย์กับควานคนใหม่ก็ เข้าสัมผัสกันเรื่อยครับ นี่แม่ลูกคู่นี้ครับ แม่ลูกคู่นี้ ว่าจะไปขายพระแล้ว หลวงพ่อที่วัดก็หมดแล้ว คนขายเยอะครับ ดูครับใส่โซ่ยังไม่ได้นะครับมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> ต้องรีบทำนะครับ <laughs> เกาะขาหลังน้ำ นี่ครับ สั่งถอยอ่ะ ครับสั่งช้างรู้เรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวยกขาเกินนะครับ เข้าหลักแล้วแล้วก็ มีหญ้าอ่อนนะครับหญ้าอ่อนเช้านี้ นี่ครับ หญ้าเราก็ไปตัดมาช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็จะมีหญ้า สายๆหน่อยเราก็ต้นสับปะรดนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้า ก็อย่างนี้นะครับช่วงเช้าก็แก้ ไปล้างน้ำแล้วก็ได้เดินบ้าง นี่นะครับที่อยู่ เช้า2 โมงแล้วก็เข้าร่มนะครับ แต่สองเชือกนี้2 โมงก็ยังไม่ได้เข้าร่มนะครับแดดยังส่องแต่ไม่ร้อนนะฮะนี่ครับเจ๊ทองคำ ได้กินหญ้าอ่อนแกก็ อ้วนดีนะฮะ ยังอ้วนดีของทิพย์ แม่ออมทรัพย์ครับพี่สาวขนุน แม่ออมทรัพย์ กินหญ้านี่เร็วเหลือเกินนะครับแม่ออมทรัพย์เนี่ย กินเหมือนอร่อยมากเลยนะครับกินหญ้าเนี่ย ถ้าเป็นหญ้าช่วงนี้ก็ฝนตกก็ หญ้าก็จะสวยนิดนึงนะครับ ถ้าเข้าหน้าแล้งก็ต้องหาเป็นหญ้าพวก หญ้าลำหญ้าเนเปียนะครับ ช่วงนี้มีหญ้าอ่อนก็ จะกินอร่อยนิดนึงครับ ว่าช่วงนี้ฝนตก ช้างของเราก็ อร่อยอร่อยกันทีเดียวเชียวนะ สำหรับวันนี้นะครับเวลา 11:30 นนะครับเราก็ จะทำการไลฟ์สดขาย ผลไม้ออนไลน์นะครับเพื่อหาซื้อสับปะรดให้น้องช้างของเราทั้ง7เชือกนะครับ เมื่อวานก็ขอโทษทีนะครับพอดี เราปิดไปเลยนะครับเพราะว่าคุณหมอโทร มาว่า ต้องการเลือดด่วนนะครับ คุณพ่อใช้เกล็ดเลือดเยอะต้องการเกล็ดเลือด ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลด่วนนะครับ นี่ครับเจ๊พูน เดี๋ยววันจันทร์เจ๊พูนก็ จะไปอยู่สุรินทร์กับ พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็ฝากควานเจตไปช่วยเลี้ยง มาดูน้องมีนา สาวน้อย นี่ครับวันนี้ได้ถู วันนี้เอาไปถูเสานะครับดำครับ มีนาท้องได้6 เดือนแล้ว ตัวก็เริ่มหนาตึ๊บแล้วครับ วันนี้เมื่อเช้า เอาน้องไปถูเสาปูนครับ ให้หายคันก็ ดูดีนิดนึง เราก็จะสลับกันไปถูเสานะครับ ถูเสาปูนให้ ช้างผ่อนคลายเล่นน้ำบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องขนุนแฟมิลี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ครอบครัว ช้างของพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ